างนี่พี่น้อง ไม่ใช่ช่างค่ะแต่ว่าเป็นช่างจำเป็นพี่น้อง ช่างจำเป็นเนาะค่ะเนาะ ก็อ้อมเสานี่เนาะค่ะเนาะ ก็อ้อมเสาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นสร้างดอกพี่น้อง บ่แม่นสร้างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดพี่ บ่รู้ว่าสิงนี่ อ้อมเสาค่ะ เนาะค่ะเนาะ จักสิงามบ่งามเด้พี่น้อง แม่ลำดวนกับบ่แม่นสร้างเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง สร้างเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพี่น้องจ้า สร้างเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพี่น้องจ้า นี่ อ้อมเสาค่ะ ช่างจำเป็นค่ะช่างจำเป็นค่ะพี่น้อง ลองลอง บ่รู้ว่าสิ งามบ่งามพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ ก็โอบเสาไว้ซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องจ้ะ โอบเสาไว้เนาะค่ะเนาะ บ่เคยก่อสร้างดอกพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง มันจะเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้องงามบ่งามพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ทำงานก่อนค่ะงามบ่งามพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ ก็โอบเสาไว้ซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องจ้ะ โอบเสาไว้เนาะค่ะเนาะลองเบิ่งพี่น้อง มันจะเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิ ก็อ้อมเสานี่เนาะค่ะเนาะ ก็อ้อมเสาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นสร้างดอกพี่น้อง บ่แม่นสร้างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดพี่ บ่เคยก่อสร้างดอกพี่น้อง น้องจะ ไม่ใช่ทางนะคะแต่ว่าอยากเฮ็ดพี่น้อง ก่ออิฐก่ออันนี้อ้อมเสาเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ทำงานก่อนค่ะงามบ่งามพี่น้องจะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องจะ ลองดูเฉยๆเนาะค่ะพี่น้อง มันจะเป็นจังไดบุพี่น้อง เบิ่งพี่น้องจะ ลองดูเฉยๆเนาะค่ะพี่น้อง มันจะเป็นจังไดบุพี่น้อง สร้างเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพี่น้องจ้ะ มาพี่น้อง แม่ลำดวน ถังปูน นี่อิฐพี่น้อง แม่ลำดวนสิก่อ บ่รู้ว่าสิสร้างเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพี่น้องจ้ะ สร้างเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพี่น้องจ้ะ วางอ้อมเสาพี่น้อง บ่แม่นงามบ่งามพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ งามบ่งามพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องจะ ลองดูเฉยๆเนาะค่ะพี่น้อง มันสิเป็นจังไดบุพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง มันจะเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ จักสีงามบ่งามเด้พี่น้อง แม่ลำดวนกับบ่แม่นสร้างเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง มันจะเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้องงามบ่งามพี่น้องจะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ ก็อ้อมเสานี่เนาะค่ะเนาะ ก็อ้อมเสาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นสร้างดอกพี่น้อง บ่แม่นสร้างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดพี่ มา บ่เคยก่อสร้างดอกพี่น้อง เอาเนาะค่ะเนาะ จักสีงามบ่งามเด้พี่น้อง แม่ลำดวนกับบ่แม่นสร้างเนาะค่ะเนาะเอาเนาะค่ะเนาะ จักสีงามบ่งามเด้พี่น้อง แม่ลำดวนกับบ่แม่นสร้างเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง มันจะเป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง สร้างเด้อค่ะเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพี่น้องจ้ะ งามบ่งามพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ วางอ้อมเสาพี่น้อง บ่แม่น มาพี่น้อง แม่ลำดวน ถังปูน นี่อิฐพี่น้อง แม่ลำดวนสิก่อ เขตขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ทำงานก่อนค่ะเบิ่งพี่น้องจะ ลองดูเฉยๆเนาะค่ะพี่น้อง มันสิเป็นจังไดบุพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดก็งามงาม ค่ะเนาะ แม่ลำดวนสิเฮ็ดเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย แม่ลำดวนก็บ่แม่น มาพี่น้อง แม่ลำดวน ถางปูน นี่อิฐพี่น้อง แม่ลำดวนสิก่อ ก็โอบเสาไว้ซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องจ้ะ โอบเสาไว้เนาะค่ะเนาะขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ทำงานก่อนค่ะ บ่เคยก่อสร้างดอกพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดก็งามงาม ค่ะเนาะ แม่ลำดวนสิเฮ็ดเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย แม่ลำดวนก็บ่แม่นงามบ่งามพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะคะเนาะค่ะเนาะ